สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธน่ะซึ่งเขาย้ายตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนละ ย้ายจากราศีมิถุนไปที่ราศีกรกฎ ทีนี้ในคลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุลมทั้งหมดก็คือมีตุล กุม แล้วก็มิถุน เดี๋ยวนะจะทำทำสแตมป์เอาไว้ให้ แล้วก็ไปกดกันที่ใต้คลิปตรงที่เขียนคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูว่าราศีคุณเนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาไหนก็เข้าไปเปิดฟังกัน ทีนี้เราก็เริ่มต้นที่ชาวราศีตุลก่อนนะวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเนี่ยดาวพุธคุณน่ะจะย้ายจากราศีแล้วก็เลือกย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสิบแปด ของชาวราศีตุลเนี่ยดาวพุธเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะกับวินาศอยู่ในเรือนกัมมะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อน สุภะอยู่ในกัมมะ ก็มองว่า บางคนน่ะ คุณน่ะ เอ่อ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมาอ่ะพอดาวพุธย้ายปุ๊บอ่ะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ย ได้ทำงานที่คุณรักที่คุณฝันเอาไว้ คนเราความความความฝันของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะ เออ คุณอาจจะมีความฝันนั้นของคุณอ่ะ อ่ะ เดือนนี้ช่วงเวลาเนี่ยคุณจะได้ทำตามนั้นตามนั้น หรือบางคนจะได้คุณพ่อเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสนับสนุนตัวคุณ ฝากงานให้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อไปเรียนในเรื่องของในหรือทำงานต่างถิ่นต่างแดนไหมอ่ะหรือบางคนได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ทีนี้บางครั้งอ่ะถ้าสุภะมาอยู่ในการงานนะก็มองอย่างว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเอ่อมามาตามงานกับตัวคุณไหมหรือเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเรื่องของการงานคุณไหมอาจจะเรียกคุณไปไปถามเรื่องการงานหรือเปล่า อันนี้คือแต่ละคนนะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็เป็นเรื่องการสื่อสารคำพูดอยู่แล้วล่ะ ก็ต้องดูดีๆ แล้วทีนี้มันก็จะมีว่า ก็จะมีว่าสุภากัมมะน่ะเราต้องดูนะ ถ้าในพื้นเดิมเราเนี่ยดาวพุธเราไม่เสีย รอบอายุดาวพุธก็ไม่เสีย อันนี้คือว่าเป็นเรื่องที่ดี อาจจะมีคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เอง หรือเดิมพื้นเดิมเราเนี่ยเอ่อดาวพุธเราตำแหน่งไม่ดีอ่ารอบอายุก็ตำแหน่งไม่ดี แสดงว่าช่วงเนี้ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะเรียกเราไปแก้ไขงานการเกิดขึ้นหรือเปล่าเราต้องดูดีๆนะ หรือบางคนอาจมีการถูกตำหนิติเตียนก็ได้ค่ะนะก็เลยตรงตรงจุดนี้ว่า ไม่ว่าเอ่อเรารู้แล้วนี่ว่าดาวดวงนี้คืออย่างไร ย้ายมาอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ เราทำงานอะไรเกี่ยวเรื่องของคำพูดเอง หรือเอกสารต่างๆ การส่งเมลหรือส่งที่ไม่เกี่ยวพวกการสื่อสารทั้งหมดเนี่ย เราก็ทำงานให้ละเอียดรอบคอบหน่อย ถ้าคุณทำงานละเอียดรอบคอบนะ คิดว่าไอ้ปัญหาที่จะทำงานผิดพลาดในเรื่องของเอกสารหรือต่าง หรือไอ้ตัวเรียกว่าการพิมพ์อะไรพวกเนี้ย เนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมากนะ เห็นไหมคะ มันก็เป็นการระวังได้ละ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ย เขาเรียกนะ เอ่อ ดาวพุธอะเป็นไงกันบ้าง หรือเราก็มองบางทีเราต้องมองในมุมกลับเหมือนกันนะ ถ้าคำพูด เอ่อ ไปพูดเป็นคำพูดเนี่ย บางทีมันอาจจะมีเรื่องของคำพูดในที่ทำงานเอง อ่ะ บางทีมันไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ มันอาจจะเป็นตัวเราได้เหมือนกันนะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ รวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเองอะ ตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการงานต้องมาแก้ไขไหม หรือว่ายังไงกัน ก็ให้ดูตามสถานการณ์แต่ละคนนะ แต่เพียงบอกได้ว่า เออ ดาวพุธช่วงนี้นะ อยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ทีนี้ถ้าบางคนที่มีปัญหานะ นะคิดว่าคุณน่ะยังได้รับการช่วยเหลือการแก้ไข ทำให้ปัญหาที่คุณเจอคลี่คลายไปทางที่ดีได้ เพราะอะไร พุธน่ะอยู่ในกรกฎ ดาวเจ้าเรือนกรกฎคือดาวจันทร์ พุธกับจันทร์เนี่ยคือคู่มิตร ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสำหรับบางคน เดี๋ยวจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ ก็ให้ใจเย็นๆกันนะคะ ทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เออ ดาวเจ้าเรือน เอ่อ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ย เรามองในมุมบวกกันนะ เอ่อ คนใกล้ตัวคุณเองอ่ะ ก็จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกันใน เอ่อ เรื่องการงานเนี่ย เออ คุยกันเข้า ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เออ หรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ย อาจจะมาปรึกษาในเรื่องการงานกับคุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะจะต้องการคิดเรื่องการงานคนเดียว ทีนี้การงานที่คุณคิดเนี่ย น้ามองอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเป็นสิ่งที่ต้องปกปิดไว้ก่อนไหม เรื่องการงานของคุณเนาะ เออ เนี่ย อาจจะบอกใครไม่ได้ มันก็อาจทำให้เราเครียดได้อะไรได้ ก็ต้องดูแต่ละคนนะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไร หรืออย่างเงี้ยบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เรียกคุณเข้าไปเพื่อจะสั่งงาน แต่งานเนี้ยเป็นความลับก็ได้นะ เอาดูตามตามหน้างานแต่ละคนเลย ทีนี้เรามองในมุมลบบ้าง วินาศคืออะไร ปัญหาอุปสรรคโรคภัย อ่า เรื่องอะไรล่ะ จากคนใกล้ตัวเราเนี่ย ดาวพุธอะแบบที่บอกอะ การติฉิน การนินทา ในเรื่องการงาน การอิจฉาก็ได้ เอกสารก็ได้ เอกสารมันอาจจะเป็น จะเป็นเอกสารที่เป็น เอ โฟร์ เอง หรือการส่งเมล ส่งอะไรพวกเนี้ย เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งบางที งานเนี่ยมันอาจต้องมีการแก้ไขอะไรไหมเกิดขึ้นไหม หรือบางทีเรื่องของ ถ้าคนทำบัญชี มันก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขอ่าจะเป็นการ บวกตังผิดพลาดหายไปไหมหรือคลีข้อมูลไม่ครบไหมเห็นไหมคะ มันก็มองได้หลายมุมนะแต่ให้ทุกคนเอาไปปรับตามสถานการณ์ของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เพียงก็คือเป็นเรื่องของดาวพุธที่บอกอะเอกสารต่างๆระมัดระวังกันให้ดี หรือคุณอาจจะมีอะไรในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่า แม้กระทั่ง การที่คุณจะเซ็นสัญญาถ้ามีนะอ่าคุณก็ต้องดูดีๆว่าสัญญาเนี่ยเป็นยังไงคนที่มาคุยกับคุณเนี่ย เขาคุยเรื่อง มีอะไรปกปิดไหมเพราะดาวพุธ เป็นดาวเจริญวินาศ มันก็ต้องมีสิ่งปกปิดหมายถึงและรวมถึงของการโกหกก็ได้นะ นะก็บอกว่าให้ดูสถานการณ์ของแต่ละคนให้ดีๆอย่าเพิ่ง เอ่อ รีบร้อนตัดสินใจอะไรลงไปแล้วก็ให้ใจเย็นๆถ้ามีเงื่อนไขสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องอ่านรายละเอียดให้ดีๆค่ะมันก็เป็นการป้องกันได้เหมือนกัน อ่ะถือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของ งานที่มันต้องแก้ไข จากคนใกล้ตัวคุณเองอ่ะทำงาน ให้มาช่วยเหลือทำงานผิดพลาดอ่ะต้องมานั่งแก้ไขกัน คุยกันดีๆค่ะ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะต้องบอกงี้ ต่อให้มีปัญหาอะไรยังสามารถแก้ไขได้ที่น้าบอกว่าเพราะอยู่ในเรือนกรกฎนะเรือนจันทร์อย่างเงี้ย ยังมีคนให้ความช่วยเหลือ อ่าเข้ามาไกล่เกลี่ยทำให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันก็อันนี้ของสำหรับชาวราศีตุลนะคะเดี๋ยวราศีต่อไปก็เป็นของชาวราศีกุมนะ อ่าทีนี้เราที่ชาวราศีกุมกันบ้างนะคะวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนก็คือเมื่อวานเนี่ย ดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงที่สิบเก้ากรกฎาคม ของคุณอะเป็นเรื่องอะไรของคุณเป็นดาวเจริญปุตตะ กับมรณะมาอยู่ในเรือนอริอ่ะปุตตะคุณไปอยู่ใน อริเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อน ถ้าบุตรบริวารคุณเอง เขาอยากจะทำอะไร เราเองก็ต้องสอนเขาเออ ว่า จะทำอะไรเนี่ยให้เขาคิดให้ดีๆไตร่ตรองให้ดีๆแล้วก็ ใช้คำพูดที่ดีคำพูดที่เป็นใช้วาทศิลป์ในคำพูดเองหรือเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะบุตรบริวารจะทำอะไรใช่ไหมเออหรืออ่ะ เขาอาจจะมีการไปติดต่อประสานงานอะไรเนี่ยเราก็บอกว่าเออไปคุยกับลูกค้าคุยดีๆนะเอออย่างเงี้ยปัญหาต่างๆเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นรวมถึงบางทีอ่ะ โปรเจกต์ของคุณเองเหมือนกัน ก็ต้องใช้ใจเย็นๆ คิดให้ดี ไตร่ตรองให้ดีเหมือนกันว่า ในการที่เราทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย เราเองก็ต้องใช้ความพยายามให้เต็มที่ พูดจาดีๆ ใช้คำพูด ฉลาดที่ใช้คำพูด มีวาทศิลป์ในคำพูดที่ดีๆเนี่ย นะคิดว่า เอ่อ โปรเจกต์คุณน่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อาจจะนี้ก็ต้องไปปรับตามสถานการณ์ของทุกคนนะ นี่คือในมุมบวกนะ แต่ถ้าอริในมุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรค โรคภัย คืออะไรล่ะ เอ่อ บุตร บุตรบริวารคุณเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นของแต่ละคนมันต้องแตกต่างกันใช่ไหม เพราะเราบุตรบริวารเราเนี่ย อายุมันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นบุตรน่ะ บุตรเราเล็กไหม อ่ะ บุตรเราเล็กๆเนี่ย ระวังเรื่องอาหารการกิน หรือการเล่นอะไรที่ติดแม่น้ำ ต้องดูแลให้ ให้ดี อย่าละสายตา เพราะว่ามันอาจจะไปเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เห็นไหม อ่ะ ก็ต้องดู ต้องระมัดระวัง อ่ะ บุตรเราโตมาอีกหน่อย สิบสี่ สิบห้า วัยรุ่นน่ะ วลีพูดจากันนะ พูดจา เห็นไหม ไม่พูดจาไม่เพราะ เอง หรือการใช้สื่อออนไลน์ การที่เขาไปคอมเมนต์บนโลกออนไลน์เอง มันก็มีปัญหาได้เหมือนกัน เห็นไหม อ่ะ โตมาอีกหน่อย สามสิบ สี่สิบ นี่แหละ เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้คำพูดก็ได้ คือเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาเอะอะ พูดจาตรง พูดจาผงผาง มันก็มีปัญหาได้ ถ้าคนที่คนฟังเนี่ย เขาไม่เข้าใจว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหน มันก็มีปัญหาได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ในรูปแบบของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันไปโดยตามอายุ แต่เป็นดาวพุธเนี่ย นะก็มองนี้ได้เหมือนกันว่า คือดาวพุธเป็นเรื่องของคำพูดทั้งหมด แม้กระทั่งการที่ลูกคุณไปว่าใครอะไรอย่างเงี้ย หรือการพูดจาหลอกลวงได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูดีนะ หรือเขาจะมีการทำเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อ่ะ อย่างนี้แหละ แล้วก็ในเรื่องของการส่งข้อความต่างๆพวกนี้ ก็ต้องระมัดระวังว่าจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ ทีนี้โรคภัยก็เป็นเรื่องอะไร โรคภัยจะเป็นเรื่องของแขน ปาก ท้องกระเพาะ เอ่อ ระบบน้ำย่อยอาหาร ระบบต่างๆ ต่างๆ ทีนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น น้าคิดว่าคุณน่ะยังได้เพื่อน ยังมี เอาง่ายๆมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแก้ไข ทำให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดี อ่ะ คืออะไร พุธเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎ ดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์ พุธกับจันทร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตร ต่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวคุณจะมีคนให้ความช่วยเหลือไกล่เกลี่ยปัญหาตรงนั้นเนี่ยที่คุณเจอนะ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าแต่ละคนนะคิดว่าสถานการณ์มันก็ต้องแตกต่างกันไป เออ หรือบางคนเนี่ยไม่มีบุตร ไม่มีบุตร ไม่มีอะไรเงี้ย ไม่มีลูกไม่หลาน อ่ะ ตัวคนเดียวโสดๆ เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารของเรานี่แหละ ได้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน โดยว่าธรรมชาติคือถ้าเราเป็นคนที่พูดจาตรงโผงผาง เอะอะเสียงดัง แต่เป็นคนที่ไม่มีอะไรเงี้ย เออ เรารู้แล้วนี่ เราก็ซอฟต์ลงมาหน่อย เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะ คิดว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ หรืออาจจะเกิด เกิดได้นิดนึง อ่ะ ช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ ทีนี้เราดูด้วยว่า ดาวพุธ ของคุณน่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มาอยู่เรือนอริ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไร โรคประจำตัวเราอ่ะ จะกำเริบก็ได้นะ ทีนี้ โรคประจำตัวกำเริบน่ะ ก็ต้องดูว่าเรามีโรคประจำตัวไหม อ่ะ ถ้าเรามีโรค ไม่มีโรคประจำตัว อ่ะ แสดงว่า ณ เวลาเนี้ยเราก็ต้องระวังสุขภาพเรื่องของอะไร แขนปากท้องกระเพาะ อ่ะ ต้องดูนะคะ หรือ อาจจะมีบุคคลอื่นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นก็ได้ หรือ การทำงานของคุณน่ะ อาจจะต้องเกี่ยวกับเกี่ยวข้องการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นไหม เออ หรือการที่คุณจะริเริ่มบุกเบิก ทำอะไรก็ตามเนี่ย ก็มองว่า มันจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย ทีนี้คือเป็นดาวพุธเนี่ย มันเรื่องของคำพูดแหละ เออ ก็ต้องพยายามพูดหน่อย หรือเดิมเลยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด พูดไม่เก่งเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคได้เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเราทำงานเกี่ยวกันใช้คำพูดอ่ะ อ่า ก็ต้องไปฝึกไปปรับ กันดูนะคะ หรือการเดินทางคุณอะอาจจะมีการเลื่อนออกไปก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็มีในบริบทของแต่ละคนแหละ แต่ทิ้งทุกอย่างเนี่ย นายก็มองว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็ยังสามารถแก้ไขได้ค่ะ ที่บอกอะอยู่ในเรือนจันทร์อย่างเงี้ย เขาเป็นคู่มิตร ยังมีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนั้น แต่เพียงว่าขอให้ใจเย็นๆ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คิดอะไรไม่ออก หาเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัว คุณจะได้คำตอบตรงนั้นนะ ก็ สำหรับ ชาวราศีกุมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ชาวราศีมิถุนกันค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเนี่ย ดาวพุธเนี่ย คือเมื่อวานเนี่ยได้ย้ายจากราศีมิถุนมาอยู่ที่ราศีกรกฎละ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสิบแปด เป็นเรื่องอะไร ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ กับพันธุมาอยู่เรือนกระดุมพระ อยู่เรือนการเงินของคุณน่ะ ตนุกระดุมพระแสดงความว่าคุณน่ะจะมีช่องทางหาเงินเพิ่มขึ้น เออ หรือสภาพการเงินคุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็บางคนน่ะ ถ้าเรามองแล้วว่าจะมั่นคงมากน้อยเพียงใดจะมีเงินเก็บมีเงินอะไร จะเก็บเงินอยู่ไหมอะไรไหม ก็ต้องดูว่า เอ่อ ดาวการเงินของคุณน่ะ ดาวจันทร์เนี่ย ได้ตำแหน่งอะไรในทางโหราศาสตร์ บางคนเป็นประก็มี แสดงว่าเป็นประเนี่ย การเงินอ่ะ อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย อาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆก็ได้ หรือได้มาคุณอาจต้องเสียไปทางอื่นไหมของแต่ละคนนะ หรือบางคนดาวจันทร์คุณเป็นมหาอุดเนี่ย คุณก็หาสามารถหาเงินได้เยอะ เห็นไหมคะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะ หรือบางทีอ่ะตนุอยู่ที่กระดุมพระ บางคนน่ะ อาจจะใช้เงินค่อนข้างเก่งก็ได้นะ ทุกอย่างก็ต้องดูกันให้ดี หรือใครจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง การกู้เงินไหม เอกสารในการกู้เงินน่ะ ดูกันให้ดีๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เสียดอกเท่าไหร่ ยังไง อ่านให้ละเอียดให้รอบคอบ แต่เราก็มองอย่างว่า เราต้องดูด้วยว่าพุธเราเนี่ย ดาวพุธเราอ่ะ พื้นเดิมเนี่ย ดีไหม รอบอายุดีไหม อ่ะ ทีเนี้ยพุธเดิมดี รอบอายุคุณพุธก็ดีเงี้ย นะคิดว่าคุณสามารถทำเงินได้ แต่ทีนี้ทำได้มากได้น้อยอยู่ที่พื้นเดิมแต่ละคนว่าดาวการเงินคุณน่ะอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ เออ หรือจะเก็บเงินอยู่ไม่อยู่ก็อยู่ที่ดาวการเงินคุณอีกว่าไปอยู่ในตำแหน่งเสียหรือเปล่า อย่างนี้ด้วยนะ ประกอบกันไปด้วยนะคะ ทีนี้ ดาวพุธคุณเองเป็นดาวเจริญพันธุ พันธุอยู่ในกระดุมพระเนี่ย คุณน่ะจะได้โชคลาภจากญาติพี่น้องคุณเอง หรือคุณแม่คุณให้ลาภก็ได้ หรือที่บ้านคุณมีธุรกิจกงสีไหมล่ะ อ่ะ คุณจะได้ส่วนแบ่ง จะได้มากได้น้อยนี่คือก็ต้องดูที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยว่า เออเขาเรียกว่า ดาวการเงินคุณตำแหน่งดีไหม อ่ะ ก็ว่ากันไปนะ หรือบางทีอ่ะ มันก็อยู่ที่ธุรกิจอีกว่าธุรกิจโกที่บ้านของคุณเองอ่ะ ช่วงนั้นน่ะ ค้าขายได้กำไรมากน้อยเพียงใด ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะ ถ้าได้มากคุณก็อาจจะได้ส่วนแบ่งมากก็ได้ หรือ จะได้มากได้น้อยอีกส่วนแบ่งก็ต้องดูว่า เอ่อ ดาวการเงินคุณเป็นยังไง ถ้าคุณตำแหน่งที่ดี เป็นตำแหน่ง ไม่ใช่ตำแหน่งเสีย รอบอายุไม่ใช่ตำแหน่งเสียนะ คิดว่าคุณก็ได้ ได้ คือได้ตามที่ตำแหน่งดวงดาวอยู่อะ เป็นมหาอุด สมมุติเป็นมหาอุด แสดงคุณได้ตำแหน่งมาก คือ ได้แบ่งส่วนแบ่งเยอะ ต้องบอกงี้ มันก็ต้องบอกว่าแสดงว่าธุรกิจบ้านเรา กำไรเยอะ ถึงได้ส่วนแบ่งเยอะใช่ไหม เออ มันต้องดูประกอบตรงนั้นด้วย หรือถ้าในพื้นเดิมเรา ดาวการเงินเราไปตำแหน่ง เอ่อ เป็นประเกษตรอย่างเงี้ย และรอบอายุ ก็เป็น การี อ่ะ แสดงว่าคุณก็ได้มาเพียงเล็กๆน้อยๆ ทีนี้ได้เพียงเล็กๆน้อยๆปุ๊บ คุณก็มีรายจ่ายปุ๊บ เพราะเป็นกาลี มันต้องจ่ายออกไป จะไปจ่ายในรูปแบบไหนของทุกคนก็ต้องแตกต่างกันไปนะคะ ก็ดูดีๆนะ หรือบางคนน่ะจะได้บ้านได้รถ ได้ทรัพย์สินจากคนใกล้ตัวให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือ อ่า ใครซื้อ อะไรที่เก็งกำไรไว้น่ะ บ้าน รถ ที่ดิน ช่วงเนี้ยอาจจะได้ราคาก็ได้ แต่ถ้ามองเนี้ยเป็นดาวพุธเนี่ย น้ามองว่าอย่างนี้ อาจจะเป็นในเรื่องของ สลากไหม สลากเนี่ย เพราะว่าดาวพุธคือเอกสารใช่ไหม เออ สลากต่างๆ ออมสินอะไรแต่คนน่ะ คุณเองอาจจะได้รางวัลก็ได้ แต่ที่ได้รางวัลเนี่ยมันต้องแตกต่างกันว่าจะได้มากได้น้อยหรือจะได้ยังไง มันก็อยู่ที่ดวงคนด้วยนะคะ ต้องบอกงี้ หรือบางคนเนี่ย อืม อาจจะมีการขายบ้านรถที่ดินเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้ในกรณีการขายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย พยายามดูเรื่องของเอกสารสัญญากันให้ดีๆนะ เพราะนะไม่รู้ว่าถ้าสมมติดาวพุธ สมมติดาวพุธคุณพื้นเดิมเสียเนี่ย <coughs> ขอโทษนะ พื้นเดิมเสียน่ะ แล้วก็รอบอายุพื้นเดิมเสีย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญา การเจรจาต่อรองต่างๆ บางทีมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้นะ คือเช่น ขายไม่ได้ตามราคานั้น หรือขายแล้วมันมีปัญหา คืออะไรล่ะ มันก็ต้องระมัดระวังว่าคนที่มาซื้อเราหรืออะไรประมาณเนี้ย เชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด เขาจะหลอกลวงไหม มัน มันก็ต้องเพราะ เพราะว่าพุธ พุธเดิมเราเสีย รอบอายุพุธก็เสียอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังดีๆ เรื่องเอกสาร เรื่องคำพูดต่างๆเนี่ยแหละ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสำหรับบางคนนะ นะคิดว่าปัญหาตรงเนี้ย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ช่วยไกล่เกลี่ย หรือมีใครคุณไปปรึกษาใครเขาให้ความช่วยเหลือคุณก็ได้ค่ะ เพราะอะไร ดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎ ดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์ พุธกับจันทร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตร นะถึงบอกว่า อาจจะมีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือ แต่ทีนี้ บอกว่าอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะ จะทำอะไร จะซื้อขาย อะไรก็ตามบ้านรถที่ดินเนี่ย เช็คกันให้ดีๆ เช็ครายละเอียดให้ดีๆ เพราะบางทีอ่ะอยู่ในช่วงที่ถ้าพื้นเดิมเรา ดาวพุธเราเสีย แล้วรอบอายุดาวพุธเราก็ดาวพุธก็เสียอีกเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ พวกการโกหกการหลอกลวงเนี่ย ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือสำหรับชาวราศีมิถุน ก็มีแค่นี้ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนในพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ